ไป ไปครับ ทำอะไรเนี่ย แล้วเธอบอกอะไรเนี่ยสงสัยไง
แล้วดูกระตา
อ๋อมีเช่าชุดด้วย
ไอ้แก้วนี่ไงไอ้นี้มันชอบนี่
เข้าท่านะ
อืม ไม่มีคนเลย
ท่าเรือโอกินาวา
นั่งนี่ไหมไปดูดิ
บ้านริมน้ำเดินไปก่อนก็ได้ เขามีแบบบาร์มีแบบไอ้นี่ด้วยบาร์
เย็นๆเหรอ
เออเป็นบาร์นั่ง แต่เก้าอี้มันไม่เหมาะอาเธอร์ลูกมาเลยเฮ้ยไม่มีคนเลยว่ะแปลกว่ะ ทำไมถึงไม่มีคนวะงง อันนี้อยู่ที่ พระรามสองนะครับตรงใกล้ๆกับศาลพันท้ายนรสิงห์เลยมานิดนึง เป็นร้าน เจ้าจุกโอกินาว่าขายอาหารญี่ปุ่น เข้าท่า ไม่มีคนเลย แล้วพนักงานก็ไม่มีด้วย ไม่มีเลย อาเธอครับทำอะไรครับ อาเธอทำอะไรครับ อาเธอทำอะไรเหรอ ใช่อ่ะนั่งนู่นก็ได้นั่งริมหัว
อ๋อลูกค้าขึ้นข้างบนได้นะ เอ้ยมีมีลิฟต์ด้วยค่ะ
อ๋อ
นั่งริมน้ำก็ได้ค่ะ
เหรอ
นั่งเดี๋ยวนั่งริมนู้นตรงนู้นก็ได้
เราไม่ขึ้นไปเดินเที่ยวข้างบนเหรอ
ข้างบนตรงไหนครับ
นี่ไงเดินดู
อ๋อข้างหลังฝั่งนู้นนะ
ใช่ใช่
อ๋อมีข้างหลังอีกข้างหลัง
ใช่ใช่
ครับครับ โอ้ยมีลิฟต์ด้วย
มีลิฟต์ด้วยนะ
ไป
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เลยโอ้โหคนเก่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โหเก่งจังเลยไม่ต้องบอกเลย
อืม
ไม่ต้องบอกเลยหวัดดีครับด้วย
เฮ้ย
ตกกระจายเปล่าลูก
ชอบค่ะ
ลิฟต์อ่ะ
อ่า
มาอย่าสั่งอาหารก่อนมา
ดีไหมดีไหม ดีไหมลูก
เอาพ่อกินอะไร
เอา อะไรอ่ะ
เมนูแนะนำอยู่ที่กระดานดำนะคะ
เมนูแนะนำ
เอาเมนูแนะนำ ตำญี่ปุ่นตำหมูยอยำไก่กรอบยำแหนม แล้วแต่อายเลยอายสั่งมาเลย ข้าวไก่เทอริยากิอ่ะหรือเอ้ยหรือว่ามันเป็นเซตเอาเป็นเซตไหมหรือไงแล้วแต่แก เธอนั่งก่อนนะแป๊บนึงลูก พ่อขอดูอ่ะ เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่เป็นบาร์ น้ำใสแน่งเลย เนี่ย อันนี้เมนู เมนูแนะนำ อันนี้ก็เหมือนกัน
เค้กชุดเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ดีเขาท็อปอยู่แล้วเขาเผย สองสองห้านะ
ลิฟต์แบบ ลิฟต์ก็คือโฟล์คลิฟต์อะ เอามาดัดแปลง เอ้ย ดูดิ
อืม
โฟล์คลิฟต์แบบยกของอะ แล้วก็ดัดแปลงเอา
พ่อน้อง
ครับ
พ่อกินอะไรตกลง
เขากิน พวกข้าวหน้าพวก ไก่เทริยากิอะหรืออะไรดีวะ
ไอสั่งข้าวหน้าหมูไปแล้ว
ข้าวหน้าหมูของแกอะ
อืม
โอ้กินของแพงซะด้วย
กินนี่ ไหน
ข้าวหน้าหมูไง
ก็ก็เซ็ตร้อย ยี่สิบเก้าบาท
เดี๋ยวนะ แซลมอนมิโซะก็ได้ แล้วแต่ เฮ้ย ไม่เอา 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 เอาอะไรดีวะ ข้าวผัดปลาแซลมอนมิโซะ เออ ลองลอง เดี๋ยวขอเดินดูรอบๆหน่อยนะ เขายังทำไม่เสร็จอ่ะ อันนี้มีห้องน้ำ อันนี้ก็ทำแบบตกแต่งแบบ ขอพรองค์จำลอง พระไดบุสึ แห่งเมือง คามาคุมะคุมะ เอ้ย คามาคุระ ที่มีอายุ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี โอ้ย ครับ อัดแบบต่อเนื่อง เดี๋ยวค่อยปิด